ครับวันนี้มาชม Toyota Yaris นะฮะ คันนี้ลูกค้า request เลยครับ อยากได้แนวนี้นะฮะเราก็จัดให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นความต้องการของลูกค้านะฮะ สไตล์เหลือบนะครับนี่สีชมพูหวานๆนะครับ อันนี้เรากำลัง test รถกันนะฮะ ลูกค้ามานั่งรอแล้วนะครับอยากกลับบ้านแล้ว สีชมพูหวานๆเลยไปดูรอบคันกันหน่อย ครับสายหวานนะครับ ตามต้องการ สวยงามฮะ เราเทสระบบไฟระบบล็อกรถนะฮะ ทุกอย่างให้ครบหมด ครับ สวยงาม ครับใครชอบสไตล์นี้นะครับก็ เราก็จัดให้ได้นะฮะ ตามต้องการของลูกค้าเลย ดูกันครับ โอเค กลับบ้านได้เลยนะครับ